อ่ะดูข้อ 13 กันนะ ก็ยังคงเป็นคำสั่งเดิมก็คือให้เราเปลี่ยน จำนวนต่างๆเนี่ยให้อยู่ในรูปของ เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นเต็มบวกที่เกิน1นะเลขชี้กำลังที่เป็นเต็มบวกและเกิน1อ่ะมาดูกัน1ส่วน32อันดับแรกเลยเรามาตั้งก่อนนะ1ส่วน32โอเค เห็น32นี้ต้องนึก อะไรออกแล้วนะ32เนี่ยมันคือ2ยกกำลัง5นะ ถ้าจำไม่ได้ก็ไปตั้งหารสั้นเอานะ2คูณ5ตัวเนี่ย จะได้32นะลองคูณดูก็ได้2คูณ2เป็น4ใช่ไหม2คูณ2เนี่ยเป็น4 4คูณ2ตัวนี้เป็นเท่าไหร่8 8คูณ2ตัวนี้เป็น16 16คูณ2ตัวนี้เป็น32เห็นปะ เพราะนั้น เห็น32เนี่ยต้องนึกถึง2กำลัง5ทันทีนะครับ โอเคนะครูก็ขอเขียนเลย1ส่วน2ยกกำลัง5แล้วก็เติม5ไปที่ เป็นเลขชี้กำลังของ1ได้เลยเพราะว่า1กำลัง5เนี่ยจะได้เท่าเดิมเติมทำไมเติมเพื่อทำให้เลขชี้กำลังมัน เท่ากัน ให้มันเท่ากันเพื่อที่จะเอาฐานเนี่ยมาหารกันแล้วครอบวงเล็บ นะก็จะเป็น1ส่วน5 1ส่วน2เนี่ยเห็นไหม ตัวเนี้ย1กับ2เนี่ยเอามาหารกันแล้วครอบวงเล็บ แล้วเลขชี้กำลังก็จะเหลือแค่5ตัวเดียวเดิมมันมี5กี่ตัว2ตัวจะเหลือเพียงตัวเดียวแต่ต้องครอบวงเล็บนะไม่ครอบผิดนะ ต้องครอบวงเล็บแล้วก็สามารถตอบเป็นรูปทศนิยมก็ได้คือ 0.5 ยกกำลัง5ก็ได้ อันนี้เราก็ตอบได้2แบบนะ อันนี้อาจจะครอบวงเล็บไปนิดนึงก็ได้ ครอบวงเล็บไปนิดนึง นะก็จะออกมาเป็น คำตอบ สองคำตอบเลยนะครับ นี่ คือเป็นรูปเศษส่วนหรือไม่ก็เป็นทศนิยมก็ได้นะครับ อ่ะมาดูข้อ14 14ก็เป็นรูปเศษส่วนที่ เลข3หลักเลยคราวนี้นะ125ส่วน216นักเรียน125รู้ไหมว่าเลขอะไรยกกำลังอะไร125 ถ้าจำไม่ได้เนี่ย ต้องไปแยกตัวประกอบโดยตั้งหารสั้นอย่างเดียวเลยนะ เลขพวกนี้นักเรียน ควรจะจำให้ได้นะ125เนี่ยคือ5เนี่ย3ตัวคูณกัน นะ5 3ตัวคูณกันได้125นะถ้าไม่ได้จริงๆก็วิธีเดิมมุกเก่าไปตั้งหารสั้น5 2 10เหลือเศษ2 5 5 25 5 5 25นะก็จะได้5มากี่ตัว3ตัวนะก็ไปตั้งหารสั้นอย่างเดียวนะ แต่คุณจำให้ได้นะจะได้ เร็วขึ้น5กำลัง3นะ ตัวส่วนก็คือ216นะ216ก็ เหมือนเดิมนะก็ควรจำให้ได้แต่ถ้าจำไม่ได้ก็หารสั้นเหมือนเดิม นะ ลอง6หารลงตัวเนาะ6 3 18เหลือเศษ3 6 6 36 6 6 36เห็นไหมมี6กี่ตัว3ตัวนี่ ฟืบมา ก็มี6อยู่3ตัว6 3ตัวเนี่ยคูณกันจะได้216นี่ ผมขอลบตรงนี้นะ ปึ๊บ เลขชี้มันเท่ากันแล้ว ดู เลขชี้เท่ากันแล้วเห็นเปล่า คือเลข3ฐานจะเท่าหรือไม่เท่าไม่สนนะเราก็จะเอาฐานเนี่ยมาหารกัน แล้วครอบวงเล็บ ก็เป็น5ส่วน6แล้วก็ครอบวงเล็บปุ๊บยกกำลัง3อันนี้ก็เป็นคำตอบของข้อ14ได้เลย นะครับ เอาละเรียบร้อย มาดูข้อ15นะครับ ข้อ15ดูคุณลบงี้นิดนึงโอเค อันนี้ข้อ15จะ มี2จำนวนมาคูณกันนะ2จำนวนมาคูณกันก็คือ 0.25 คูณกับ 0.04 นะครับ 0.25 คูณ 0.04 นะเป็น จำนวนที่เป็นทศนิยม2ตำแหน่งมาคูณกันนะ 0.25 ก็คือมองเป็นเศษส่วน นะนึกอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกเนี่ยก็เปลี่ยน นะจำนวนที่เป็นทศนิยมเนี่ยให้อยู่รูปเศษส่วน ก่อน มันก็จะง่ายขึ้นนะ 0.25 เป็นทศนิยม2ตำแหน่ง นะส่วนก็จะเป็นเท่าไหร่100ใช่ไหม ก็จะเป็น25ส่วนด้วย100นะครับคูณกับ 0.04 นะก็คือ2ตำแหน่งเหมือนเดิมนะก็จะเป็น4ตัวนี้มาเฉยๆนะ นี่คัดลอกมาแล้วก็ส่วนเป็น100เพราะมันเป็น2ตำแหน่ง นี่ สวยงามนะแล้วก็ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน นะ25คูณ4 25คูณ4ก็จะเป็นเท่าไหร่100ส่วน100คูณ100ก็เป็น 10,000 นั่นเอง เขียนไปเลยนี่ เห็นไหม100คูณ100เป็น 10,000 แล้วตัดได้ก็ตัดเลยนะ ตัดเลยให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำตึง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 อ้าวได้1ส่วน100นะครับ ได้1ส่วนด้วย100เอาละเรียบร้อยนะครับ จากนั้น100ก็10กำลัง2นะเปลี่ยนไปเลยนะ10ยกกำลัง2นะเปลี่ยนให้เป็นเลข ยกกำลังนะส่วนเลข1ไม่มี เลขยกกำลังใช่ไหม1ไม่มีเลขชี้กำลังใช่ไหมเราก็จะ ทำตัวเหมือนจิ้งจก เปลี่ยนสีให้เข้าสถานการณ์ส่วนเขาเป็น ตัวส่วนมีเลขชี้เป็น2เราก็ปรับให้เป็น2เหมือนกันใช่ปะ นี่ หัดปรับเปลี่ยนนิดนึงใช่ปะ มันก็จะเป็นกำลังสองเพื่อทำให้เลขชี้กำลังมัน เท่ากัน นะเท่ากัน แล้วก็มุกเดิมนะเอาเลข ฐานมาหารกันแล้วปิดวงเล็บยกกำลัง2เท่าเดิม เห็นไหม นี่ก็เป็นหลัก ที่เราเอาไปใช้ได้เลยนะครับ15ก็จะมี คำตอบออกมาได้1ส่วน10ยกกำลัง2แล้วก็โอ้โหเกอเก่ามาแล้วนะมาแล้ว1ส่วน10จำได้ไหมเมื่อกี้ เติมลบไปเลย เติมลบไปเลย เพราะเหลือบดูแล้วมันเป็น เลขคู่คือเลข2ใช่ไหมเราก็เติมลบไปได้เลยเพราะมันเท่ากัน ได้1ส่วน10ก็จะได้คู่เกอคือลบ1ส่วน10นะเหมือนเป็นบัดดี้กันใช่ป่ะกำลังเป็นคู่ไงเราก็เติมลบไปเลย นะตอบแบบนี้ก็ไม่ผิดนะ ฐานติดลบก็ไม่เป็นไรนะได้1ส่วน10ก็ได้ลบ1ส่วน10นะแล้วก็ยกกำลังคู่คือกำลัง2มันจะเท่ากันหรืออาจจะตอบเป็นทศนิยมก็ได้ ใช่ไหมบางคนอาจจะชอบเป็นทศนิยมก็ได้ ไอ้1ส่วน10ตัวนี้ก็มองเป็น 0.1 ใช่ป่ะ แล้วก็ยกกำลัง2จริงป่ะแล้วก็ไอ้ก้อนนี้ก็คือลบ 0.1 เพราะ1ส่วน10มันคือ 0.1 ไง เห็นป่ะมันออกมาโอ้โหเราทำเมื่อกี้ได้คำตอบเดียวใช่ไหมอันนี้ออกมา4คำตอบเลย4เลย นะยิ่งใหญ่มากอันนี้ ออกมา4เลยนะไม่ต้องเถียงกันนะไม่ต้องต่อยกันนี่ถูกทุกคนนะ อันนี้ถูกทุกคนเลยนะครับ ไม่ต้องเถียงกันนะถูกทุกคนนะไม่ว่าใครจะตอบแบบไหนถูกหมด แบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ครูตีกรอบไว้เลย4อัน ขอให้เลขชี้เนี่ยมันเป็นเต็มบวกที่เกิน1ขอแค่นี้นะ ลองไปครับ ครู ย่อนิดนึง แอบไปตรงนี้ปึ๊บเอาละ ต่อไปมาข้อสุดท้าย ของหัวข้อนี้แล้วก็คือข้อ16นะครับ เลขอะไร1024เป็นตัวตั้งหารด้วย3125โอ้โหเลข4หลัก นะ3หลักยังไม่รอดแล้วเจอ4หลักเลย1024 <laughs> ถ้าคนทำบ่อยๆเขาก็จะรู้นะ1024คือเท่าไหร่ ใครตอบได้บ้าง1024ไม่รู้กูบอกเลยแล้วกัน2กำลัง10เพื่อเป็นการเสียนาฬิกา2กำลัง10คือ1024นะจำไว้เลย คนบอกโอ้โหครูให้จำเพียบเลยอันนี้ต้องจำจริงๆนะถ้าจะไม่จำเนี่ย มันจะช้าเลยนะเราต้องมาหารสั้นเนี่ย เข้าใจป่ะ มันจะช้าเลยนะ เราต้องจำให้ได้ นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือหารเนี่ยหารเนี่ยเห็นไหม มันเป็นแนวนอนเนี่ย ครูขออนุญาตเขียนเป็นตัวส่วนแล้วกันนะจะได้ดูง่ายขึ้นก็คือ3,125นะคือหารอย่างเงี้ยเอามาเขียนเป็นตัวส่วนนะ ก็จะได้เดี๋ยวขอเอาเท่ากับลงมานิดนึง ส่วนด้วย3,125เนี่ย มันคืออะไร5ยกกำลัง5 5ยกกำลัง5นักเรียน ไปคูณดู นะ5ยกกำลัง5คือ5คูณกัน5ตัวจะได้3,125 5ยกกำลัง5เดี๋ยวขอเขียนตัว5ให้ใหญ่นิดนึง โอ้โหบางคนเห็นปุ๊บเอาละสิงานเข้า ปกติเนี่ยเลขชี้เนี่ยมันจะ เท่ากันใช่ไหม แต่ข้อนี้มันไม่เท่า มันไม่เท่ามันเป็น10กับ5ฐานมันก็ไม่เท่า อ้าวทำยังไงล่ะคราวนี้ นักเรียนใช้หลักกากๆเลย2 10ตัว ลองเขียนดูนะ2คูณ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 2ครบยังวะ นับสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9ขาดตัวหนึ่ง2 10ตัว ดูอย่ากระพริบตานะ ดูนะอย่ากระพริบตานะ2กี่ตัว10ตัวใช่ไหม นักเรียนดูนะครับ2 10ตัว กูจับคู่ จับทีละคู่ จับทีละคู่ดู2 10ตัว จับทีละคู่แล้วก็คูณกันทีละคู่2คูณ2เป็น4 2คูณ2เป็น4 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 2คูณ2เป็น4มี4กี่ตัว5ตัว จาก2 10ตัวเหลือ4 5ตัว เอ๊ะงี้เราก็เขียน4กำลัง5ได้ไหม อ่ะทำไมจะไม่ได้ได้อยู่แล้วจริงป่ะก็4กำลัง5อ้าวแล้ว ครูทำทำไมอ่ะก็ทำให้เลขชี้มันเท่ากันไง ทำให้ชี้มันเท่ากับข้างล่างมันจะได้ ใช้มุกเดิม จริงป่ะก็มองเป็น4กำลัง5ใช่ไหม4ยกกำลัง5นี่ไง แล้วก็หารด้วย5ยกกำลัง5ตัวเดิมนะตัวล่างไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมัน คือเราปรับให้10เป็น5โดยการมองเป็น4กำลัง5แล้วก็ เอาฐานมาหารกันแล้วครอบวงเล็บเลขชี้กำลังก็จะ เหมือนเดิม เห็นไหมอันนี้คือ เทคนิคการเปลี่ยน ฐาน นะโดยเล็งเป้าหมายว่าเลขชี้กำลังเนี่ยมันต้องเท่ากับข้างล่าง นะก็จะเป็นเท่าไหร่4ส่วน5นะทั้งหมดยกกำลัง5หรือใครจะตอบเป็น ทศนิยมก็ได้นะข้อนี้ นะก็คือ4ส่วน5คือ8ส่วน10ก็คือ 0.8 ก็ได้ ใช่ไหม เอา2เนี่ยเข้าไปคูณ ทั้งตัวเศษและตัวส่วนก็เป็น4 2 8 5 2 10ก็เป็น8ส่วน10 8ส่วน10ก็คือ 0.8 เนี่ย แล้วก็ยกกำลัง5จริงๆก็ได้นะเข้าวงเล็บนิดนึง คือทำไงก็ได้ฐานนี่จะเป็นอะไรก็ได้แต่เลขชี้กำลังมันต้องเป็นเต็มบวกที่เกิน1นะเอาละโอเค อันนี้ก็จะเป็นคำตอบนะครับ เอาละเรียบร้อยนะ อันนี้ก็จบละนะข้อ ที่2ใหญ่มี16ข้อย่อยนะครับ